Doctei Channel มาแล้วครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Doctei Channel นะครับ DOCTI พวกผมนายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่างนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานของพี่หมอนะครับ เราจะเดินทางไปที่ไหนครับ
ไปเมืองเฉิงตูค่ะ
เฉิงตูอยู่ที่ประเทศจีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สายการบินอะไรครับ
วันนี้เดินทางกับเวียตเจ็ทแอร์ค่ะ
อะไรนะครับเวียตเจ็ท เวียตเจ็ท <laughs> น้องบอกสายการบินเวียตเจ็ท <laughs> งงนิดหนึ่งนะตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับกำลังจะบินสายการบิน เวียตเจ็ท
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 เวียตเจ็ทนะโอเค เราจะเดินทางไปที่เมืองเฉิงตูประเทศจีนนะครับ พี่หมอก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ กับน้องหญิงมาทำรีวิวสายการบินให้นะครับ ฮะ อ๋อเพิ่งมันมาช้าหนึ่งคน <laughs> ทุกครั้งนะครับ เวลาพี่หมอจะเดินทางไปประเทศจีนพี่หมอก็จะมาต่อคิวแต่เนิ่นๆนะครับ แต่ว่า <laughs> ขนาดวันนี้มาเร็วนะ คนก็เยอะมากเลยเนาะคือสายการบินเปิดเช็คอินปุ๊บคนก็มาเพียบทันที เราช้าไป 5 นาทีก็ต้องต่อคิว อันนี้ผ่านไปประมาณ 30 นาทีได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยเราเข้าไปหาอะไรทานก่อนจะขึ้นเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวติดตามกันครับ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ตั๋วมาแล้ว แล้วตอนนี้เราก็มาเปิดโรมมิ่งกันบางคนไม่มีโรมมิ่งก็มาซื้อซิมนะครับ ตอนนี้ไปเมืองจีนก็เล่นเฟซเล่นไลน์ได้นะครับ ถ้าเราเปิดโรมมิ่งจากเมืองไทย เล่น TikTok ได้ด้วย กินข้าวก่อนขึ้นเครื่องครับ ทำไมยังไม่ได้อีกอะ หิวกันหมดแล้ว สรุปว่าเวียตเจ็ทนะครับ สมคำล่ำลือฮะ delay ประมาณ 40 นาทีนะฮะ ตอนนี้พี่หมอก็ง่วงมากอยากจะนอนแล้วเนาะอยากตั้งใจว่าจะไปหลับบนเครื่องบินเพราะว่าเมื่อเช้ามีผ่าตัด แล้วก็ต้องรีบมาสนามบิน เราก็อุตส่าห์รีบมาเนาะ สุดท้ายต้องมานั่งรออยู่ที่แถวแถว gate นะครับยังดีมีร้านอาหาร มีร้านเครื่องดื่ม delay สมชื่อ หมายหัวไว้หนึ่งหมายหัวไว้หนึ่ง จากกำหนดการเดิม flight จะต้องบินประมาณ6โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ delay 40 นาที ก็จะบินประมาณ1ทุ่ม5นาทีนะฮะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าอยากนอนแล้วอะอากาศก็คือครึมๆ ตอนนี้เรามาที่ gate แล้วนะครับ ดูเวลาซิ1ทุ่ม5นาที Estimate departure เปลี่ยนแปลงเวลาใหม่เป็นทุ่ม5นาทีแล้ว แต่ว่าของจริงไม่รู้ว่าจะมีเลื่อนอีกหรือเปล่าเนาะเพราะว่า ใครๆก็เตือนมาว่าเวียตเจ็ทนี่ delay บ่อยมาก ก็หวังว่ามันจะ delay แค่ช็อตเดียวนะ แค่ 40 นาทีเนี้ยก็ว่าหนักแล้วนะจริงๆ เครื่องบินก็มาแล้วนี่ครับ เห็นไหมข้างหลังนะ อาจจะไม่ delay มากนะครับ ทุกคนก็ตื่นเต้นนะฮะเครื่องบินมาแล้ว ง่วงยัง ทำไมเธอไม่คุยกับเรา เธอเงียบๆนะ ง่วงยัง ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะครับ คนเยอะมาก แบบ แย่งกันขึ้นเครื่อง รอบนี้แบบว่า สงสัยมันเป็นไฟค่ำอะเนาะ ใครๆก็เหนื่อยแล้วอยากจะรีบขึ้นเครื่องกัน คือแบบว่าแย่งกันมากๆเลยเบียดกันมากๆ สี่ ตรงนี้ ที่นั่งก็กว้างดีนะครับ เข่าไม่ชนนะ เข่าไม่ชน แล้วก็ ปรับนอนได้นะครับ
ปรับนอน
ปรับนอน <laughs> จริงๆคือนอนแบบนี้
ปรับนอน
<laughs> ไม่ใช่ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือมลภาวะทางเสียงนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นไฟเย็นแหละ คนก็เลยเยอะแล้วก็ alert กันหน่อย ปกติเรามาไฟเช้า มันจะไม่ค่อยเสียงดังอะเพราะเขาหลับกันหมด แต่พอไฟค่ำนี่คือเสียงดังโหวกเหวกมากเลย เขาทำเสียงดังแบบไหนนะ เวลาเขาทำเสียงดังเขาทำยังไงนะ ไม่รู้โดนตัวไหนกันมา ตอนนี้ได้เวลาเครื่องบินออกแล้วนะครับ แต่ว่าก็เกิดการ delay อีกแล้ว เพราะว่ามีผู้โดยสารลืมสัมภาระไว้ที่ gate นะครับ เขาก็ต้องประสานงานกันอีก เครื่องบินก็เลยช้าไปอีกนะฮะ ง่วงแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรา นอนเลยดีกว่า <laughs> ก่อนที่เครื่องจะขึ้น เท่าไหร่นะ
70ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
160
Devices. Smoking is prohibited during disembarkation, including e-cigarettes and vaporizers. Please use caution when opening the overhead bin.
你好 เช้าแล้วนะครับ วันนี้พี่หมอก็จะ recap ให้ฟังนะครับว่าประสบการณ์การเดินทางกับเวียตเจ็ทแอร์ไลน์เมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่หมอเดินทางจากสุวรรณภูมินะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยบินไปที่เมืองเฉิงตูประเทศจีนนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเป็น low cost airline นะเวียตเจ็ทเนี่ยแล้วก็ขึ้นชื่อมากเลยในเรื่องของความ delay นะ แล้วเมื่อวานเนี้ยผมก็เจอกับตัวเองด้วยว่ามัน delay ไป 40 นาทีเลยนะ บวกกับพอขึ้นเครื่องปุ๊บก็มีผู้โดยสารชาวจีนเนี่ยเขาลืมของไว้ที่ข้างนอก ตอนแรกก็นึกว่าลืมไว้ที่ตรง gate เฉยๆนะครับปรากฏว่าลืมอยู่นู่นเลยแมคโดนัลล์นะครับ แล้วก็เป็นแบบ แค่แบบว่าเสื้อแจ็คเก็ตมั้งหรือกระเป๋าใบเล็กๆ แค่นี้แหละ แล้วก็เกิดความวุ่นวายนิดนึงว่าจะออกไปเอาให้ได้ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้ออกไปนะครับ มันเลยทำให้เกิดการ delay ไปอีกนะร่วมๆชั่วโมงเลยนะครับ ก็เป็นอ่ะเสียคะแนนแล้วตรงนี้ที่เรารู้สึกว่า ตัวสายการบินเองก็มีความ delay อยู่ด้วยอยู่แล้วนะครับ พอมันมีเหตุการณ์อื่นๆทับซ้อนขึ้นมาอีกเนี่ยมันส่งผลให้เกิดการ delay หนักยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก็เราเดินทางตอนกลางคืนมันก็ยิ่งเพลียอยู่แล้วนะแล้วก็เรื่องของที่นั่งนะครับ ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเข่าเรามันไม่ชนเบาะข้างหน้านะ ตรงนี้ก็เฮ้ยน่าจะดี แต่ปรากฏว่าพอที่นั่งข้างหน้าเนี่ยมีการปรับเอนลงมาปุ๊บนะ ชนเข่าทันทีเลยครับทำให้นั่งพักแล้วก็นอนหลับได้ลำบากมากนะ เมื่อคืนพี่หมอก็หลับแบบเก้ๆกังๆมากนะครับ ก็วันนี้ก็เลยเพลียหน่อยนะ อย่างถัดมาก็คือเรื่องของ In-flight Service นะครับ เป็นสจวตกับแอร์คนไทยรับเงินไทยได้นะครับ ก็สะดวกตรงนี้เวลาเรามีตังค์ติดกระเป๋าเราก็สามารถซื้อมาม่าทานได้แก้หิวนะครับ ซื้อน้ำดื่มนะ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 60 บาทถึง 90 บาทอะไรประมาณนี้เนาะก็คล้ายๆกับแอร์เอเชียตรงนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆอย่างอื่นๆก็เป็นเรื่องความใหม่ของเครื่องนะครับ ผมว่าอันนี้ก็คือเป็นกลางๆแล้วกันนะแล้วก็บรรยากาศในเครื่องนี้ก็ค่อนข้างแบบเต็มไปด้วยคนจีนแหละเพราะว่ามันเป็น flight ที่บินไปเมืองจีนเนาะก็จะมีความเสียงดังนิดนึงเอาจริงๆเมื่อคืนเราก็แอบ เรานอนไม่ได้นะคือข้างหลังเขาเมาส์กันเสียงดังมาก จนเราต้องแบบหันไปขออนุญาตเขาแต่เขาก็ยังดีนะเขาก็ยังฟังนะแล้วเขาก็แบบโอเค sorry แล้วเขาก็เงียบเราก็เลยพอจะนอนหลับได้เนาะน้องๆพยาบาลก็ดีใจมาก <laughs> ที่พี่หมอเนี่ยหันไปบอกเขาว่ากรุณาเงียบหน่อย สำหรับความสะอาดของเครื่องนะครับ ก็เครื่องจะเป็นสภาพกลางๆหน่อยละกันนะ ผมก็ให้กลางๆนะครับ ไม่ได้ใหม่เอี่ยมมาก อันนี้เข้าใจได้นะเพราะว่ามันเป็นสายการบิน low budget นะครับ มันก็ต้องประมาณนี้แหละ ส่วนเรื่องของความ smooth ในการเดินทาง ถ้าเราตัดปัจจัยเรื่องของเสียงดังรบกวนจากผู้โดยสารข้างหลังเรา เราน่าจะโชคไม่ดีเองมากกว่านะครับ ที่นั่งอื่นๆเขาก็ดูเงียบดีนะครับ แล้วก็ลักษณะของการบินผ่านสภาพอากาศเนี่ยมันก็มี turbulence นิดนึงนะครับ แต่ว่าด้วยขนาดของเครื่องที่ไม่ได้เป็นเครื่องลำเล็กนะครับ แล้วก็ ประสบการณ์ของกัปตันเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้าง smooth ดีเลยนะครับในการเดินทางในระยะ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่า smooth ดีนะครับเหมาะสำหรับการที่เราจะเดินทางในระยะแค่นี้แหละ เราก็สามารถเลือกสายการบินนี้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น low budget นะครับ แต่ว่าก็ถือว่า คุ้มค่ากับ ราคาที่เราจ่ายไปแล้วกันเนาะไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับ ติดอยู่อย่างเดียวแค่เรื่องของความ delay แหละ เพราะว่าไม่ว่าสายการบินจะเป็นราคาถูกราคาแพงนะครับ ผมว่าการรักษาความตรงต่อเวลาเนี่ยสำคัญมาก อันนี้ก็เลยเป็นคะแนนลบนิดนึงนะครับสำหรับเวียตเจ็ทที่เราไปเฉิงตูเมื่อวานนี้นะครับ โอเค ก็รีวิวเท่านี้ครับ
อย่าลืม Subscribe ให้พี่หมอด้วยนะครับ